เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota ครับ Corolla โฉมไฮทอล์คครับรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานมากๆเลยครับอึดถึกทนซ่อมง่ายอะไหล่ถูกครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรด้วยครับขี่ใช้งานข้ามภาคข้ามจังหวัดกันได้สบายๆคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับเครื่องน้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สครับสดๆกันเลย รถบ้านๆเดิมๆไม่เคยชนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจด้วยครับมีรถสวยๆราคามอไซค์ท่านผู้ชมเลือกใช้งานกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ภาษีพรบหกห้าครับคันนี้ สียังสวยครับมีรอยบ้างเล็กน้อยภายในยังสะอาดกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบาน ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่บางบอนห้า ภายในยังสวยครับห้องโดยสารสะอาด เบาะผ้าสภาพดีครับสียังสวยลายยังชัดๆอยู่เลยครับ นี่ครับไม่โทรมครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ เกียร์ออโต้เครื่องสดๆครับตะเข็บซอกหลืบเดิมๆไม่มีชนหนัก ดูกันทั่วๆนะครับ อ่างยางอะไหล่ครับเรียบๆเดิมๆไม่เคยชนเช่นกันห้องเครื่อง แห้งๆนะครับบอดี้สวยๆคันหน้าเดิมๆบางๆเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากถูกใจให้ด้วยครับฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ